ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เสียก่อน ก่อนที่จะมาออกสู่สาธารณชน ถ้าเรายัง ควบคุมอารมณ์เราไม่ได้ เราออกไปสู่สาธารณชนเนี่ย ก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี คนอื่นเห็น เอ้ยสอนแต่คนอื่นตัวเองยังห้ามไม่ได้เนี่ยใช่ไหมบังคับตัวเองยังไม่ได้ เราจะไปสอนใครไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นผู้นำเห็นไหมพระอัสสชิท่านเดินสำรวม คนก็ศรัทธาแล้วเห็นไหมการเผยแผ่ธรรมะไม่จำเป็นต้องอ่านเยอะมาบอกกันเยอะ อยู่ที่วางตัวก็ศรัทธาได้เรียกศรัทธาได้ เห็นไหมหลวงพ่อชาไปอยู่ประเทศนอก ท่านพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะท่านออกไปบิณฑบาต คนก็ยังศรัทธาเดี๋ยว ทำไมหลวงพ่อ มาบิณฑบาตเราไม่ได้บิณฑบาตเอาข้าวเราบิณฑบาตเอาคนแหม เผยแพร่ได้หลายๆด้านอันนี้ก็เอามาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับก็
อาจารย์วินัย
นับว่าเป็นสิริมงคลล้ำค่า ที่ท่านสงบศรีอ่อน ได้มาสาธยายสนทนาธรรม นำสุขในสันติเมธีธรรม ของเรา ก็เผยแผ่กันไป แต่ก็ ฟังกันไว้อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งคัดค้าน ฟังมาพิจารณาชอบก็จำใส่ใจไม่ชอบก็ วางละไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกยินดีเหลือเกินที่เห็นหน้าทุกคนเข้ามาพร้อมกัน ก็ เจริญในธรรมทุกท่าน หรือท่านทารกน้อยมีความคิดเห็นประการใดก็ขอเชิญครับ หรือท่านอื่นๆที่จะ พูด กล่าวธรรมกัน แบ่งปันให้เป็นสิริมงคลแก่กันและกัน ขอเชิญครับ หากไม่มีใครจะพูดคุยก็เชิญท่านสงบต่อได้ครับ
ไปซื้อสายไฟอยู่
เออว่าจะได้ปี
สวัสดีครับท่านศักดิ์ชัย ใจงดงาม สวัสดีคุณสวัสดิ์ยศคำ
ครับสาธุกำลังขับรถอยู่
สวัสดีสาธร
กำลังตั้งสติอยู่สาธุ
ดีแล้วครับดีแล้วครับตั้งสติให้ดี จะได้ปลอดภัยในการขับขี่ นะครับ หรือคุณนงนาถจะคุยอะไรต่อก็ขอเชิญครับ ตาวินัยยินดีรับฟังเสมอครับ
ตาวินัยเสียงมารอบนี้แปลกเสียงหวาน
เพราะว่า
มาแปลกนี่ไม่ใช่เสียงของตัวเองสงสัย
เป็นเสียงคุมสติ
เสียงนี้อย่างนี้
เสียงคุมสติครับท่าน เสียงคุมสติเพราะว่า ต้องพูดอยู่ในความสงบยิ่งเห็นหน้าคุณสงบด้วยต้องพูดให้สงบยิ่งขึ้นครับท่าน ขอบคุณครับ
วันนี้ดังดังแล้วแยกวงไปอยู่สองคนก็ไปอยู่คนเยอะๆไม่ดีกว่าหรือมาอยู่เยอะๆไปอยู่
โอ้ดีทั้งนั้นแล้วแต่ความเหมาะสมทุกประการ เพราะว่าพอเหมาะพอดี เจอใครพูดใครคุยก็ดีทั้งนั้นนะครับ คนเดียวก็อยู่ได้หลายคนก็อยู่ดี มีความพอใจเสมอครับ แม้กระทั่งชีวิตทุกวันนี้อยู่ก็ได้และตายก็ดี
เอา
ถึงอยู่ก็ยิ้มสดใสถึงจะตายก็ยิ้มเพลนะครับท่าน ก็ ทุกวันนี้อาการเจ็บปวด ตึง ชาประการใด ผมก็ รู้สึกจะมีความบันเทิงเพราะอาการเหล่านี้ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆและไม่ค่อยเจอกันง่ายๆ เราต้องรอถึงอายุ76เราถึงพบเห็นอาการเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจงชื่นชมเอามา เอามา เอามา รับรู้ความรู้สึก เอามาใช้ความรู้สึกเหล่านี้ให้เป็นธรรมะ แล้วเราก็จะ มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ครับ ขอบคุณครับ หรือท่านจะคิดเห็นประการใดขอเชิญ เสริมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
อ๋อวันนี้เข้า
ใน เชิญครับท่านสงบ
เอาเชิญ เอาปิดไมค์ด้วยได้ถ้าปิดไมค์ด้วย โอเค วันนี้มารู้กลยุทธ์ของจิตกันดีกว่านะ กลยุทธ์ของจิตที่ละเอียดอ่อน ที่แอบซ่อนอยู่เบื้องหลัง เราเนี่ยมีกันอยู่หลายหลายตัว ตัวที่เนี่ยบางครั้งเราทดลองถามดูอาการของจิตเราถามดูบ้างไหมเราเช็คจิตเรา ตอนนี้อยู่ในอารมณ์อะไรเนาะเนี่ยลองเข้าไปทำความรู้จัก ก็ทำไมเราเช็คไว้เรื่อยๆว่า อยู่อารมณ์ไหนมากกว่า อารมณ์ไหนเห็นง่ายอารมณ์ไหนไม่ค่อยมา จิตสภาวะของจิตเนี่ยที่จะเวลาแตกดับ เราสามารถกำหนดได้หรือยังเราเช็ค กำหนดจิตถ้าจิตยังหวั่นไหวในแต่ละวันเนี่ยปุ๊บปุ๊บไปโน่นปุ๊บปุ๊บไปนี่วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งไปวิ่งมานี่ยังไม่ปลอดภัยนะ ในการที่ดำรง วางจิตไว้เนี่ย แสดงว่ายังไม่ปลอดภัยเดี๋ยววิ่งไปอยู่อารมณ์โน้นเดี๋ยววิ่งดังนั้นเรานักปฏิบัตินี่เราต้องให้ได้คือหนึ่งเราต้องกำกับ เองได้เรากำ control เองได้ เราอยู่ในอารมณ์อะไรมากกว่า เราดูที่ ถ้าเราสามารถที่กำหนดอย่างนี้ได้ หาที่อยู่ของอารมณ์ได้ เราก็จะปลอดภัย อย่าปล่อยให้อารมณ์ เกิดขึ้นบ่อยๆเขาคิดเขาปรุงแต่งไปเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เนี่ยบางครั้งปรุงแต่งซ้อนมาปรุงแต่ง พูดวันนี้พูดดีกว่าพูดเรื่องนี้ดีกว่า พูดเรื่องอะไรวันนี้ยกขึ้นมาหน้าจอปั๊บ เราจะแต่งไว้ก่อน จะแต่งไว้ก่อนไม่พูดอารมณ์ปัจจุบันนี่เราพูดไม่เรียบเรียงไม่คิดด้วยนะ ไม่ได้คิดว่าจะพูดเรื่องอะไรพูดเราเฉพาะหน้า เฉพาะหน้าเพราะเราถ้าเราอยู่กับอารมณ์เราเห็นอารมณ์บ่อยๆเราเห็นธรรมะเราเข้าใจนะถ้าเราเข้าใจ ธรรมะของปรากฏขึ้นมาเราก็สามารถที่จะพูดได้ ในขณะขณะ ปรากฏเกิดดับเกิดดับ เขาจะปรากฏเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นอารมณ์ เราก็หน้าที่เรียนรู้ไปดูไป นั่งย้อนดู อารมณ์ปีติมากไหมถ้าปีติ อารมณ์ไหน อารมณ์โกรธโกรธนี้คงจะไม่ค่อยมากนักปฏิบัติไม่ค่อยมีแล้วอารมณ์โกรธเนี่ย เขาจะลดลงไปเองตามลำดับ ถ้าเรายิ่งปฏิบัติยิ่งมีเข้าใจจิตมากขึ้นความโกรธก็จะลดลงลดลงลดลง ลดลงทุกวันนะเราจะเข้าใจตรงนี้สภาวะอารมณ์ใครอารมณ์มัน จิตก็ไม่สมานเยอะจิตก็สมานเฉพาะ เพื่ออะไรเพื่อดูแลร่างกายสิ่งที่ปฏิกิริยาของร่างกายเขาต้องการ เช่นหิว หิวเขาก็ปรุงแต่งหาข้าวมากิน แต่เขาก็ไม่ปรุงแต่งไปด้วยนะว่าไปหาไอ้โน้นมากินให้อร่อยให้อร่อย ไม่อยากด้วยตัณหา อยากด้วยการที่กินแบบมีปัญญา อาบน้ำสีควันปรุงแต่งไปในสิ่งที่เราไม่เป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่เราไม่เป็นทุกข์ปรุงแต่งเพื่อดับทุกข์เพื่อแก้ทุกข์ของกาย นี่โรคไข้หรือเมื่อวานไข้ร้อนนอนดูอาการ นอนดู ไม่ยอมกินยาดูที่ว่าจะหายไหมจะเบาไหมถ้าไม่เบาก็ต้องกิน โอ้ยร้อนทั้งตัวร้อนยิ่ง ร้อนหนาว แสดงว่าไม่หาย ถ้าว่าปล่อยให้หายเองเลยหายาพารามากินเม็ดเดียวเม็ดเดียวเราไม่กินเยอะ เขากินตั้ง2 เม็ดอยู่เห็นว่า ยาพารา ก็เอามากินเม็ด กินแล้วก็เบาบางลงมาร่างกายก็เบาบางนี่วันนี้ไม่กินดีเห็นร่างกายยังมีบ้างนะขมปากนี่กินข้าวนี่ยังขมคอ กินข้าวไม่อร่อยแต่ว่าเราพอกินข้าวไม่อร่อยเราก็กินไปอย่างนั้น มันมีรสชาติเชื่อมโยงกันกับธาตุขันธ์ของเรา แต่ไม่กินยาอยู่วันนี้ไม่กิน เพราะตัวผมนี้จะเป็นคนไม่ค่อยกินยา แปลกนะไม่ค่อยกินถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนี้ เนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วตัวที่ละเอียดที่สุดก็ตัวที่ ไปหลงตัวเองเนี่ยตัวที่เราหลงว่าเราเข้าใจแล้ว เราเข้าใจแล้วเราเห็นธรรมะแล้วเรารู้แล้วเนี่ยกายตัวนี้ละเอียดมาก พลาดเลยถ้าว่าเข้าใจตัวนี้พลาด นะโอกาสที่ว่าเรา หลงตัวเองเนี่ย เราก็ต้อง ถามอยู่บ่อยๆว่าจริงไหม เราเอาตรงไหนมาเป็นเครื่องวัดเอาตรงที่อารมณ์เรานั่นแหละเมื่อเกิดปะทะกันโกรธไหม เมื่อเกิดอยากได้อยู่ไหมยังเนี่ยอารมณ์ของเรายังเกิดอยู่แสดงว่าตัวที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเราบรรลุแล้วเราเห็นธรรมะแล้วก็ยังนะยังไม่ใช่นะ เพราะว่ายังไม่ใช่ยังไงถ้าปฏิบัติแล้วยิ่งเบาบางลงไม่ใช่ไม่เกิดเบาบางลงไปลดลงไปลดลงไปคนโมโหโทโสอารมณ์รุนแรงกลับมาเป็นคนใจเย็นลงใจเย็นลงความโกรธน้อยลงน้อยลงนั่นแหละแสดงว่าใช่แล้ว ทำไปทำต่อไปปฏิบัติต่อไปเลย แต่ถ้าว่ายิ่งปฏิบัติยิ่งอะไรวะวุ่นวายไปเสียหมดแล้วกระวนกระวายกระสับกระส่าย อยากจะไปพูดดีกว่าไปพูดให้เยอะๆพูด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 ไปเรื่อยๆเราอันนี้เขาเรียกว่าฟุ้งธรรมะฟุ้งธรรมะ อยากจะพูดอยากจะพูดเนี่ย มีนะมีบางคนก็มี ออกมาอยากจะพูดอย่างเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวหรอกบางคนพูดนานเนี่ยนะคือเราพูดด้วยความฟุ้งอยากจะแบ่งปันแต่ว่าจิตเราเนี่ย ปล่อยไปอันนี้ก็ดูสังเกตดูนะ เราก็พยายามดูให้ชัดเจนตรงนี้แหละ ดังนั้น ขอให้เรา ทำกันไปอย่างสม่ำเสมอ หาตัวตรวจสอบที่ดีที่สุดคืออารมณ์ยังค้างอยู่เยอะไหมอารมณ์ยังอยู่นอนเนื่องอยู่เยอะไหมนี่เป็นตัวพิสูจน์ว่าก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าก็ขอให้เราปฏิบัติทุกคนให้มีสติสัมปชัญญะให้มากในแต่ละวันตื่นเช้ามาระลึกนึกถึงวิ่งไปในกายไม่ไปไหนก็ดูกายไปที่กายหยาบๆเนี่ยดูที่ไปตรงไหนตั้งไว้ตรงนั้น ดูไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้เท่าทันเองไงถ้าเราทำเรายกเว้นว่าเราไม่ทำปล่อยให้จิตวิ่งไปอื่นมากเกินไป ก็กว่าจะตะล่อมมาได้ก็ช้าจะ เสียโอกาสแห่งการปฏิบัติของเรานะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับคืนไมค์ให้กับ คนที่เป็น MC ใครน้องโอหรือว่าอายิ้มเชิญครับกราบนมัสการว่าอาจารย์หลวงพ่อเพ็งเข้ามาใหม่ เชิญครับ
ครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ที่ สาธยายธรรมนำสุข มาครั้งนี้เป็นสิริมงคลล้ำค่า ที่นานๆที่จะได้ยินได้ฟังเนื้อธรรม อันบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เอาไม่มีใครพูดวันนี้
นี้ครับ ขอบคุณครับ
คุณชูชีพเข้ามาแล้วคนที่พูด
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะครับติดภารกิจ
สวัสดีครับ ครับขอให้
ขอบคุณมากครับ
การดำเนินชีวิตราบรื่นและปลอดภัยเสมอนะครับ
ครับเชิญเลยครับตามอัธยาศัยห้องนี้เข้ามาได้ตลอด ไม่มีใครพูดก็เป็นสื่อกลางให้ ที่